ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงอาเซียนโฟกัสค่ะ ช่วงนี้เรามานั่งพูดคุยกับผู้ประกอบการนะคะ ท่านเป็น Young Entrepreneur นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท N&B พิซซ่าเครปจำกัดค่ะ คุณบุญประเสริฐผู้พันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแป้งครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการนะคะแล้วก็ขอบคุณที่มานั่งพูดคุยวันนี้
ครับผม ยินดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงที่มาที่ไปก่อนของ N&B พิซซ่าเครปเลยว่าเริ่มต้นมายังไงคะ
ครับ เริ่มต้นของ NB นี้เกิดจากช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับตอน
ค่ะ
ต้มยำกุ้งนะครับ
อืม
เราเปิดที่แรกเนี่ยก็ที่ Imperial World สำโรงนะครับชั้นใต้ดินตอนนั้นนี่คือ
ค่ะ
ก่อนที่หน้าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยค่าเช่า
ค่ะ
30,000 บาทนะครับแต่พอวิกฤตเศรษฐกิจปุ๊บเนี่ยเราได้เข้าเช่าแค่
ค่ะ
8,000 บาท
นั่นคือเป็นจุดที่ตัดสินใจป่ะคะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเกิด
นะครับ ใช่ เพราะว่า
วิกฤตมากด้านไฟแนนซ์แทบจะทุกวงการเลย
วิกฤตเนี่ยจริงๆแล้วตอนนั้นนี่ ผมเองเนี่ย ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันนะครับเพราะจริงๆช่วงนั้นนี่มีแต่คนเกาะขาเก้าอี้แน่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ของผมเองเนี่ยเรามีความใฝ่ฝันแล้วฮะว่าอยากจะเป็นเถ้าแก่
อื มค่ะ
นะครับแล้วก็ เราได้โอกาส
คือชัดเจนแน่นอนแล้วว่าเราจะ
นะครับ ชัดเจนแน่นอนครับแล้วก็เขียนแผนตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
ลงทุนช่วงนั้น ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็เป็นการท้าทายครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ถูกท้าทายตั้งแต่แรกเลยที่เราเปิดร้านเครป
อืมอืม
นะครับ ญาติพี่น้องบอกว่าคุณจบปริญญาตรีมาขายเครปทำไม อันนี้สำคัญมากครับถ้าเกิด
อืม เรื่องทัศนคตินี่เป็น
เรา ใช่ครับเรามีความเชื่อตอนนั้นผมมีความเชื่อว่าผมทำได้นะครับแล้วก็เรามีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นเถ้าแก่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจคำใครนะฮะเราก็มุ่งมั่นทำอย่างเดียวแต่ว่า
ค่ะ
ผมใช้เวลาประมาณ10 ปีนะครับถึงจะศรัทธาในสิ่งที่ผมทำ
อืมแล้วมันก็มาเป็นปีที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งพอดี
ใช่ครับ
ปีนั้นด้วย
พอมาเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ทำอย่างอื่นไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างนู่นอย่างนี้เพราะว่าผมเองเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยในธุรกิจเครปเองเนี่ยเราก็ยังไม่ศรัทธาในสิ่งที่เราทำ
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าเราก็คิดว่าเป็นแฟชั่นนะครับทำเหมือนคนอื่นก็คือนานๆไปมันก็จะหายไปเองนะครับแต่จุดพลิกผันตัว
ค่ะ ค่ะ
ตอนปี
NNB
51
ค่ะ
นะครับตอนปี 51 เนี่ย
10 ปีผ่านไป
10 ปีผ่านไปเนี่ย
อืม
ตอนปี 51 เนี่ยผมมีไอดอลของผมนะครับก็คือตัวมิสเตอร์โดนัทนะครับมิสเตอร์โดนัทเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยตั้ง59
ค่ะ ค่ะ
ปีละ
อืม
เขาก็ยังขายโดนัทเหมือนเดิม
อืม
อันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจให้ N&B เลยว่าอ๋อถ้าเราเองเนี่ยเราเปิดมาเนี่ยตอนนี้เราเปิดมา16 ปี ถ้าเราพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องเนี่ย
มันคือการพัฒนาแบรนด์นั่นเองอ่า
ใช่เราอยู่ได้นานเหมือนเขา
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นจุดพลิกผันของ N&B จริงๆครับผมทิ้งอย่างอื่นทั้งหมดเลยเปิดบริษัท
ค่ะ
N&B อย่างเดียวแล้วทำอยู่อย่างเดียวในปี 51
อื
นะครับจนทำให้ N&B เติบโต
ม
ยอดขายทะลุ 100 ล้านบาท
นั่นคือปี 51นี้เริ่มพัฒนาแบรนด์อย่างจริงจัง
ใช่ครับ
แล้วความโดดเด่นเอกลักษณ์ของ NMB คืออะไรคะ
N&B เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เปิดวันแรก
ค่ะ
เวลาแรกเนี่ยเราใช้เนี่ยวัตถุดิบคุณภาพของสินค้าเนี่ยเปรียบเสมือนให้ญาติเราทาน
อื
นะครับผมกับคุณณชยาเนี่ย
มเหมือนกินเครป
เราใช่ครับคือลูกค้า
ที่บ้าน ค่ะ
ที่ทานเราวันนั้นเนี่ยครับยังจดจำเครปเราได้เพราะว่าเราใช้ของดีนะครับเราเริ่มต้นใช้ของดีแล้วก็เราพิถีพิถัน
ค่ะ ค่ะ
จนขนาดเรายังไม่ได้ โฟกัสมันมากๆนะครับก็ทำให้ลูกค้านี้ติดใจ
ค่ะ แล้วมีพิซซ่าเครปมาด้วยอันนี้คือเป็นการพัฒนาแบรนด์อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ
พิซซ่าเครป พัฒนาสินค้าเลยครับเพราะว่าเราเห็นว่าโอเคจริงๆเครปเองเนี่ยเป็นแป้งที่บางแล้วก็กลมๆลักษณะคล้ายๆกับพิซซ่านะครับเราก็เลยเอามาผสมผสานกันก็ตอบโจทย์เลยครับรสชาติกลมกล่อมอร่อยนะครับ feeling เดียวกับพิซซ่านะครับแต่เราใช้แป้งที่บางกรอบ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ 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 ค่ะ
ทำให้รสชาติลงตัว
แสดงว่าตั้งแต่ปี 51 ถึงปี 57 เนี่ยแบรนด์ของ N&B ก็พัฒนามาอย่างชัดเจน
ใช่ครับ
นะคะทราบว่ามีทั้งเป็น segment ที่เป็นลูกค้าที่แบบ มาซื้อที่เครปที่เสร็จแล้วแล้วก็มีทั้งเครปที่สั่งได้ด้วย
อ๋ออันนี้
ใช่ไหมคะ
อยากจะฝาก SME ไทยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคิดค้นอะไรใหม่แต่เราแค่สังเกตและก็เพิ่มเติมขึ้น
ค่ะ อืม พฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ
ใช่ครับตอนนั้นเนี่ย N&B เนี่ยเราขายเฉพาะเครปอย่างเดียวเครปอย่างเดียวเราขายดีมากครับวันหนึ่งประมาณ500กว่าชิ้น
ค่ะ กี่เตาคะวันหนึ่งสองเตา
2 เตาครับ ขายดีมากเลยลูกน้องผมไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับแต่ว่ายอดขายเองเนี่ยมันไม่โต
อ๋อ ค่ะ
คือ 500กว่าชิ้นก็ยอดขายประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
เราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควร ผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่ซึ่งลูกค้าไม่ต้องรอ
ค่ะ
นะครับไม่ต้องรอเราก็ทำตัวมินิเครปขึ้นมาตัวไส้กรอกทวินขึ้นมานะครับตอบโจทย์เลยครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ตอบโจทย์เลย
ทำให้ยอดขายเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2-3 เท่าตัว
อื
จากเดิม
แสดงว่าคนที่มาซื้อเขาเรียกว่าฟาสต์ฟู้ด ตัวเนี้ยตัวที่เราทำออกมาเนี่ยกลายเป็น segment ใหญ่เลย
ใช่ครับคือแทนที่จะรอ
เพราะว่าเราสังเกตพฤติกรรมผู้บริโภค
ใช่ครับแทนที่เรารอเครปใช่ไหมถ้าเกิดเขาไม่รอก็ซื้อไปฝากได้
ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาต้องกินไปทำงานไป
แล้วก็ตลาดตัวนี้เนี่ยก็
ค่ะ
เพิ่มช่องทางอีกนะครับ
ค่ะ
ตัวมินิเครปตัว mini box ไส้กรอกทวินเนี่ยก็เพิ่มช่องทาง
ค่ะ
catering
ค่ะ
นะครับเพราะทำให้
อ
มีโอกาสืเพิ่มขึ้นอีก
ม ทราบว่ามีแฟรนไชส์ด้วยอันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปีไหนอะคะ
มีแฟรนไชส์ด้วยครับ แฟรนไชส์ของเราเองเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 52 นะครับจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมแล้วปัจจุบันนี่มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะแฟรนไชส์
เรามี 100 กว่าสาขาทั่วประเทศครับอาจารย์
โอ้แตะเลขร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
แล้วร้านของ N&B เองที่เป็นของเราเองนี่มีกี่ประมาณ
ของเราเองนี่ประมาณ30สาขาครับ
30 สาขานะคะเวลาการมองหาทำเลนี่คุณบุญประเสริฐมองยังไงคะว่าเราจะเจาะกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มไหน
ของเราเองเนี่ยกลุ่มผู้บริโภคเราหลักๆเลยนะครับก็เป็นกลุ่มผู้หญิงวัยทำงาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลุ่มครอบครัว
อ
นี่คือเป็นหลักของเราเลยนะครับ
ืมค่ะ
ก็เราจะมีทีมงานนะครับคอย survey นะครับทำเลที่เหมาะสมแล้วเราโชคดีว่า
ค่ะ ค่ะ
N&B มีประสบการณ์มากกว่า16ปีนะครับเราล้มลุกคลุกคลานมาเยอะนะครับเรารู้ว่าทำเลไหนเป็นทำเลต้องห้าม
ค่ะ ค่ะ
ทำเลไหนมันโอเคทำเลไหนที่จะต้องค่อยๆสร้างอย่างเงี้ยครับเรามีประสบการณ์มากกว่า16ปีก็เลยทำให้เราเนี่ยณตอนนี้เนี่ยโอกาสพลาดเรื่องการดูทำเลเนี่ยค่อนข้างน้อยครับเพราะเรามีประสบการณ์มาเยอะแล้วครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะค่ะทำไมคุณบุญประเสริฐถึงเลือกเครปคะตั้งแต่เริ่มแรก
ผมกับ
เพราะชอบกินหรือเปล่า ดิฉันก็ชอบ
ผมกับคุณนัชยาเนี่ยไป
แต่ชอบกินหลายอย่าง ค่ะ
เดินไปที่สวนสยามนะครับแล้วก็เห็นเครปเนี่ยตอนนั้นเข้ามาใหม่ๆนะครับ10
ค่ะ
กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
คนมุงเต็มเลยแล้วก็มาอ๋อสินค้าตัวนี้มาใหม่
อืม อ
แล้วเราก็เห็นเป็นช่องทางที่เราน่าจะทำได้แต่ตอนนั้นคุณแป้งครับผมมีเงินแค่40,000
ื ม ค่ะ
บาทเองนะ ทุ่มหมดตัวเลยฮะ
เก่งมากๆจากปี41ตอนนั้นใช่ไหมคะ
ทุ่มหมดตัวเลย ตอนนั้น 41ครับแล้วก็ ความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับตั้งแต่วันแรกเนี่ยลูกน้องโทรมาแล้วฮะรถชน
ค่ะ อ
คือื
ม
มันเป็นการท้าทายมากๆครับว่าเพราะตอนนั้นผมยังทำงานไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครเปิดเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่
เรียกว่าเราทำงานกินเงินเดือนไปด้วยแล้วก็เปิดร้านด้วยใช่ไหมคะ
คือนโยบายผมเองเนี่ยก็คือถ้ารายได้ของร้านเนี่ยไม่เกิน2เท่าของเงินเดือนเนี่ยผมจะไม่ออก
อื
นะครับแต่ว่า
ม
เราเปิดมาแค่3เดือนแล้วก็ออกจากงานแล้ว
แล้วจนถึงวันนี้ ตอนนี้พัฒนาแบรนด์เป็นรูปลักษณ์เป็นยังไงบ้างคะเห็นว่ามีโลโก้ด้วยมีโทนสี
ครับคืออย่างนี้คุณแป้งครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมเองเนี่ยนะครับทุกครั้งที่ผมทำอะไรเนี่ยฮะ ผมก็จะเป็นศิษย์มีครู
ค่ะ
<laughs> ศิษย์มีครูหมายความว่า ผมนอกจากผมมีความเชื่อนะครับมีความศรัทธาแล้วเนี่ยผมต้องมีความรู้ด้วยความรู้เนี่ยเราก็จริงๆภาครัฐก็ส่งเสริมเยอะนะครับผมก็ไปอบรมบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของแฟรนไชส์อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มีที่ปรึกษานะครับและปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมก็มีที่ปรึกษาทางด้านแบรนด์
ค่ะ อื
นะครับเพื่อว่าบางครั้งเราไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับเราหาผู้เชี่ยวชาญมาเป็นที่ปรึกษาให้เราเนี่ยมันก็ทำให้เราเองเนี่ยย่นระยะเวลา
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการมีที่ปรึกษาก็คือการที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วนะครับก็ทำให้
ค่ะ
save ค่าใช้จ่ายในส่วนของการลองผิดลองถูกไปด้วยครับแต่จริงๆ
อืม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 ค่ะ
SME ก็ไม่จำเป็นต้องมีที่ปรึกษา
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับก็คือสามารถหาความรู้เองก็ได้นะครับ
ค่ะทุกวันนี้ลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าทุกสาขานี่ก็ต้องมีระบบทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นแบบลูกค้าเข้ามาสั่งเครปเมนูอะไรก็ต้องเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะแสดงว่าต้องมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
training school
แน่นอนครับ
มีโรงเรียนอบรมขั้นตอนเป็นยังไงบ้างคะถ้าเกิดสมมติแป้งอยากจะเปิดร้านเข้ามาคุยอ่าค่ะ
ใช่ครับ อ๋อถ้าอยากจะเปิดร้านนะครับอย่างแรกเนี่ยผมก็ถามคุณแป้งว่าเคยทานสินค้าเราหรือยังนะครับ
อืมค่ะ
ถ้ายังไม่เคยก็ให้ลองไปทานก่อนเพราะว่าหนึ่งต้องเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ก่อนถ้าทานไม่อร่อยผมไม่แนะนำให้ทำนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาดู N&B แล้วก็มากรอกใบสมัคร
ค่ะ
เขียนแผนธุรกิจครับ
โอ้แสดงว่าคุณบูมเสิร์ตก็ต้องเลือกนะคนที่จะซื้อสาขาเราไปก็ต้องเราก็ต้องไปเลือกเขาเหมือนกันไม่ใช่เขามาเลือกเราอย่างเดียว
คือ ใช่ครับคือ เรารัก คือผมทำ N&B มา 16 ปีครับเราก็รักของเราอะนะคือคนที่มาร่วมทำกับเราเองเนี่ย
ค่ะ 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 เหมือนลูกเราเลยกำลังเป็นวัยรุ่น 16ค่ะ
ใช่ครับเรา ใช่ครับ แล้วก็เราก็รักเราก็ต้องเลือกคนที่รักเหมือนกับเราเนี่ยเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สัญญา10 ปีนะครับคุณแป้ง คือมันไม่ใช่น้อยๆเหมือนกับแต่งงานกันเลยฮะก็คือก็ต้อง
ยาวนานมากใช่ค่ะ ค่ะ
ศึกษากันนะครับ
ค่ะ
ทางลูกค้าเองก็ศึกษาทาง N&B N&B เองก็ศึกษาทางลูกค้าด้วยนะครับพอหลังจากการเปลี่ยนแผนธุรกิจแล้วง่ายแล้วครับมีการสัมภาษณ์ถ้าผ่านการสัมภาษณ์แล้วก็เราก็จัดเตรียมนะครับในการทีมในการหาทำเลให้นะครับพอได้ทำเลเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาฝึกอบรมได้
ค่ะ ค่ะ อ
ฝึกอบรมของเราเนี่ยใช้เวลามา14
ื ม
วัน
ค่ะ
นะครับฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นะครับ
เรียกว่าได้ครบเลยได้มาเจอผู้บริโภคจริงๆด้วย
สังเกตไหมครับว่า ใช่ครับสังเกตดูไหมครับว่าจริงๆการทำเครปเนี่ยจริงๆฝึกอบรมแค่2วันก็น่าจะเป็นนะครับแต่เราเองเนี่ยเราไม่ได้สอนวิธีการทำเครปอย่างเดียวเราสอนให้คุณทำธุรกิจเครปนะครับเราสอนแม้กระทั่งเรื่องคำนวณต้นทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
การวิเคราะห์การตลาดเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ว้าวค่ะ
เราเรื่องบัญชีนะครับแล้วก็เรื่อง
ค่ะ
การตลาดหน้าร้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะ เพราะจริงๆมันสำคัญหมดเลย
ใช่ครับคือการทำธุรกิจ
นะโปรโมชั่นอะไรต่างๆก็ต้องรู้เมนูก็ต้องรู้ไม่ใช่มาซื้อแล้วไม่รู้อะไรเลย
ถูกครับ ใช่ครับไม่ใช่ว่าเอาไปขายอย่างเดียวนี่ไม่ใช่ครับ
นะคะ ค่ะจากวันที่เริ่มต้นปี41เลยจนถึงปัจจุบันปัจจุบันมีพนักงานกี่คนคะเราใช้กลยุทธ์ในการบริหารองค์กรยังไงบ้าง
เรามีพนักงาน เรามีพนักงาน100 กว่าคนนะครับนะครับ
ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ
แล้วก็เราใช้กลยุทธ์แบบธรรมาภิบาลนะครับคือ
ค่ะ
เรา คุยกับลูกพนักงานเนี่ยเหมือนกับ พี่สอนน้องนะครับเรา
อืม
ปกครองแบบพี่สอนน้องนะครับแล้วก็เรามี
ค่ะ ก็คือคุยกันได้
เป้าหมายร่วมกันนะครับแล้วก็ผมเอง
ค่ะ ค่ะ
N&B เนี่ยเรามีนโยบายคือไม่โกงแน่นอน
ค่ะ
ไม่โกงในที่หมายว่าเราจะไม่โกงแม้กระทั่งคู่ค้าพนักงานเนี่ย
ค่ะ
กับ แฟรนไชส์ซีเนี่ยคือเราชัดเจนของเรามาตั้งแต่เราเปิดบริษัทเลยครับ
ค่ะ อืมปัจจุบันนี้มีพนักงานทั้งหมดก็
100 กว่าท่านครับ
ร้อยกว่าท่านนะคะแล้วตอนนี้มีการพัฒนาแบรนด์ในอนาคตวางเป้าหมายยังไงบ้างคะ
จะเห็นว่าถ้าคุณแป้งเข้ามา N&B นะครับเราก็เริ่มที่จะ
ค่ะ
เน้นในส่วนของเรื่องโทนสีนะครับตั้งแต่เข้ามานี่ก็จะเห็นเป็นรังผึ้งเข้ามานะครับเห็นโทนสีเหลืองกับสีน้ำตาลเนี่ยเราก็จะเน้นให้ลูกค้าเนี่ยจดจำสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในของ N&B
ค่ะ
ให้ได้ว่า N&B เนี่ยเรามีลักษณะสียังไงบ้างนะครับนอกจากนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ เหมือนเดินผ่านวุบแวบแวบหนึ่งก็รู้ละว่าเนี้ยต้องเป็นแบรนด์นี้เป็น N&B ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เราก็พัฒนารูปแบบร้านเนี่ยให้เป็นสไตล์เครปฝรั่งเศสนะครับเพราะจริงๆที่มาของเครปเนี่ยไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับมาจากฝรั่งเศสพันกว่าปีแล้วนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยก็เราก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พัฒนาตัวสินค้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ
ค่ะ
เรามีทีม R&D เนี่ยของบริษัทของเราเองนะฮะธุรกิจเรา100
ค่ะ ค่ะ
กว่าล้านเองนะครับแต่เรามีทีม R&D เนี่ยเพื่อพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ เรียกว่าต้องสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภคอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะเพราะเขาจะต้องผ่านเปลี่ยนไปตามสถานการณ์
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วก็เราเองเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราเปิดแค่ 10 ปี
ค่ะ
20 ปีเรามีไอดอลเป็นมิสเตอร์โดนัทเนี่ยคือ59
ค่ะ
ปีแล้ว
อืม
เราก็เชื่อว่าถ้าเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะอยู่ได้นานเหมือนเขาครับ
อืมค่ะเรียกว่าเป็นการพัฒนาแบรนด์ที่แบบชัดเจนนะคะแล้วผลประกอบการเป็นไงบ้างคะในปีนี้เป็นไงบ้าง
ปีที่แล้วเนี่ยเราทำทะลุ100
ค่ะ
ล้านนะครับ 100 ล้านบาทปีนี้คิดว่าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก120
ค่ะ
ล้านบาทครับ
เรียกว่าขายเครปกันเป็นแสนตันประมาณ เป็นพันหมื่นล้านประมาณนั้นนะคะ ในการดำเนินงานตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ปี 41 เลย คุณบุญประเสริฐพบปัญหาอะไรที่มีบ่อยไหมคะ
ปัญหาเรื่องแรกเลยนะครับก็คือถ้าในส่วนของ
ค่ะ
N&B คือเรื่องความศรัทธาในสิ่งที่ทำนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยเราใช้เวลา10กว่าปี
อื ม เรียกว่าการสร้าง loyalty ถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช้เวลา10กว่าปีที่จะศรัทธาในสิ่งที่ทำ
ค่ะ
นะครับอย่างที่สองเนี่ยเรื่องหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องพนักงานนะครับความ
บุคลากร
บุคลากรเนี่ยความนิ่งของบุคลากรเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่พอสมควร
ค่ะ
นะครับความต่อเนื่องของบุคลากรนะครับ
อืม แล้วพนักงานเป็นร้อยคนด้วย
ใช่ครับ
ยิ่งร้อยเรื่อง
ร้อยเรื่อง <laughs> ร้อยเรื่องหลัก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็แต่ว่าคือถามว่ามันเยอะไหมก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็คือถือเป็นว่าเป็นปัญหาหลักของเรานะครับ
ค่ะ อืมค่ะเพราะจริงๆบุคลากรก็สำคัญมากๆนะคะเขาบอกว่าพอเปิด
สำคัญมากๆครับสำคัญมากๆ
AEC แล้วประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปีหน้าก็จะเมืองไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางเรียกว่าเป็นเกตเวย์ของอาเซียนเลยนะคะแล้วก็จะมีคนเข้ามาเยอะแยะธุรกิจร้านอาหารจะเป็นธุรกิจที่จะเฟื่องมากเขาบอกจะบูมมากที่สุดเลยคุณบุญประเสริฐมีมุมมองด้านนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ผมคิดว่ามีทั้งวิกฤตและโอกาสนะครับ
ค่ะ
คำว่าโอกาสของเราเองเนี่ยเราก็ทำให้ SME ไทยเนี่ยกล้าที่จะเติบโตไปต่างประเทศมากขึ้นนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราไม่ไปเนี่ยเขาก็มานะครับทำให้เรากระตุ้นตัวเราเองมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง แรงบันดาลใจของ N&B เองเนี่ยก็มาจากผมดูหนังนะฮะอย่าง
ค่ะ
มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนี้นะครับ
ค่ะ
มี
Facebook
Facebook นี่แหละนะครับที่มีวิทยากรที่เข้ามาอบรมเนี่ยเป็นบิลเกต
Facebook ค่ะ
นะครับเวลา เด็กเรียนมหาวิทยาลัย มี คนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยมาเป็นวิทยากรเนี่ยเวลาเขาคิดเนี่ยเขาจะคิดใหญ่มาก แล้วผมเองเนี่ยผมก็อยากจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจ SME ไทยนะครับว่าจริงๆขนมมินิเคปเนี่ยชิ้นละ12
ค่ะ
บาทเนี่ยนะครับ
เริ่มต้นจาก40,000 บาท
ใช่ครับเริ่มต้นจาก
<laughs> เก่งมากๆค่ะ
40,000 บาทนี้ก็สามารถทำเป็น100 ล้านบาทได้ซึ่งผมก็อยากจะฝันนะครับว่าอยากเห็นขนมครกไทยนี่แหละที่สามารถทำเป็น100
ค่ะ
ล้านบาทได้
ค่ะ
แต่ขอให้มีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ส่วนเรื่องวิกฤตเนี่ยก็คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนไทยเองเนี่ยเราต้อนรับฝรั่งดี
ค่ะ
บางทีมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ ในการดิวพื้นที่อย่างเงี้ยในห้างเนี้ยห้างของคนไทยแท้ๆเนี่ยครับแต่ว่าเวลาเขากันเนี่ยก็กันให้พื้นที่ให้ต่างชาติมากกว่าคนไทย
ค่ะ โห
นี่คือความยากของ SME ไทย
แสดงว่าการเติบโตของแบรนด์ไทยค่อนข้างยากเลยตรงนี้
อนาคตยิ่งยากกว่าครับเพราะว่า
ค่ะ
มันจะเริ่มต้นแบบ 40,000 บาทอย่างสมัย10 กว่าปีที่แล้วอย่างผมเนี่ยยากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันต้องเริ่มต้นหลักล้านหลัก 2 ล้านแล้วเนี่ยครับ
อืมอืม
ซึ่งมันก็ยิ่งยากแต่ถามว่ามีโอกาสไหมผมว่ามีโอกาสซึ่ง
ค่ะ
N&B เองเราก็จริงๆนโยบายของเราคือเรามุ่งมั่นสู่ Interbrand คำว่า Interbrand ของ N&B ไม่ใช่ไปขายต่างประเทศอย่างเดียวนะครับเรามุ่งมั่นเพื่อให้มีมาตรฐาน
อืม
สังเกตดูว่าร้าน N&B ทุกร้านเนี่ยถ้าลูกค้าได้ไปสัมผัสเนี่ยก็จะมีมาตรฐานนะครับแล้วก็เราพยายามปรับ
ค่ะ ค่ะ
แต่งเนื้อแต่งตัวนะครับเพื่อให้
ค่ะ
ประชาคมอาเซียนที่จะต้อนรับเนี่ยฮะปีหน้าเนี่ยก็คือเราก็มองอยู่ว่าโอเคเราจะต้องหาช่องทางที่ไปเติบโตได้ครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะเห็นคุณบุญประเสริฐพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวต้องขอไปเดินชมร้านหน้าร้านแล้วก็ไปลองชิมเครปด้วยนะคะค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะคุณบุญประเสริฐก็พาเรานะคะมาดูร้านนะคะร้าน N&B เครปจริงๆเลยนะคะอันนี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้สาขาต้นๆของเราเลยนะครับเปิดมาประมาณสัก 4-5 ปีแล้วครับ
ต้นๆเลยนะคะ ค่ะไปดูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างที่น่าสนใจมีเมนูอะไรบ้างคะที่แนะนำในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ของเราเองเนี่ยจะมีเมนูมินิเครปนะครับมินิเครปเนี่ยเราทำสดๆร้อนๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดก็คือตัว mini box นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ยังไอยังขึ้นอยู่นะฮะ
อันนี้ค่ะยังร้อนๆอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม
นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าซีซ่าสลัดนะครับเราใช้
อืมค่ะ
ซอสนำเข้าเลยนะฮะเป็นซีซ่าสลัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ Caesar dressing เลยเป็นพวกน้ำสลัดซีซ่าเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็จะมีผักโขมนะฮะแล้วก็เบคอนนะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับ
น่ากินมาก ค่ะมีเบคอนข้างในค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีไส้กรอกทวิน
อันนี้เหมือนฮอทดอกเลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ถ้าคุณแป้งได้ทานเนี่ยนะครับก็จะเป็นไส้กรอกอย่างดีเกรด A เลยนะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับ
ค่ะโอ้ค่ะน่ากินมากๆเลยค่ะเห็นมีบางเมนูก็จะมีพวกบริษัทร้านค้าที่สั่งไปด้วยใช่ไหมคะ
นอกจาก ใช่ครับล่าสุดเนี่ยก็จะมีบริษัท
ค่ะ ค่ะ
สั่งเราเนี่ยเป็นพันกล่องเลยนะฮะ
โหค่ะพอช่วงเบรกช่วงพักทานอาหารว่างนะคะเพราะว่าเหมาะด้วยซื้อง่ายกินง่ายแล้วก็ดูแลไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากนะคะค่ะ
ไว้จากเบรกนะครับแล้วก็ ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยในส่วนของ catering เนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับดีมากนะครับเพราะในส่วนของเราเองในราคาเราไม่ได้เซ็ต
สะดวกด้วย ค่ะ ค่ะ
ใช้ราคาที่สูงมากนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะเห็นว่าคุณบุญประเสริฐบอกว่าทางร้านได้ renovate ใหม่
ใช่ครับ
เป็นแบบรูปแบบใหม่เป็นยังไงคะ
ก็ทาง NB พัฒนารูปแบบเนี่ยจะเป็นสไตล์เครปฝรั่งเศสนะครับรูปแบบร้านเลยเนี่ยจะมีโทนสีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ออกน่ารักน่ารัก
ใช่ครับผสมกับสีเหลืองทองนะครับก็จะทำให้บรรยากาศของเราเองเนี่ยเหมือนกับว่าจะสังเกตว่ามีรูปอิฐ
มีหอไอเฟลด้วยค่ะ ค่ะ เข้ากับเสื้อที่คุณเป็นประเสริฐใส่อยู่เลย
ใช่ครับแล้วก็
สีน้ำตาล
สดออกมาจากเตาเลยนะครับจะเห็นว่ารูปอิฐเนี่ยคือสร้างบรรยากาศให้มีความ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สดแล้วก็ดูแล้วเรียบหรูนะครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นว่าที่นี่เป็นเหมือน training school ด้วย
ใช่ครับผม
คือสามารถที่จะคนที่มาซื้อแฟรนไชส์ก็สามารถมาฝึกที่นี่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ทาง N&B เนี่ยเราอบรมทั้งหมด 14 วันนะครับคุณแป้ง
ค่ะ โอ้
ในส่วนของภาคทฤษฎี 6 วันนะครับภาคปฏิบัติเนี่ยต้องมาลงร้านเลยนะฮะ
ค่ะ ต้องมาลงร้านจริง
ใช่ครับอีก 8 วันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สอนตั้งแต่เปิดร้านปิดร้านเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ช่วงวันเสาร์อาทิตย์เราจะเตรียมยังไงนะครับแล้วก็จะได้เรียนรู้ในการ
ค่ะ ค่ะ
สัมผัสกับพนักงานของเราว่าพนักงานเราจะควบคุมเขายังไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราสอนทุกอย่าง
ค่ะ เห็นว่ามีเมนูด้วยถ้าลูกค้าต้องการเครปเฉพาะอย่างด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูเมนู
อ๋อครับผม ตัวนี้เนี่ยถ้ามา N&B ก็ต้องทานเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องทานเลยครับก็คือตัว
นี่นะคะ
พิซซ่าเครปฮาวาเอียนครับ
ค่ะ อ
ตัวนี้เนี่ยืเรา
มค่ะ
ผสมผสานระหว่างแป้งเครปนะครับที่บางกรอบ
ค่ะ
ผสมกับชีสที่นำเข้านะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ เป็นพิซซ่าเครปนะคะ
แฮมมีสับ ใช่ครับสับปะรดสดๆเลยนะครับ
คือตัวแป้งพิซซ่าถูกแทนด้วยตัวเครปแทน
ใช่ครับแล้วก็ทานแล้วยืดเลยนะครับ
ค่ะ
feeling เดียวกับพิซซ่าเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะแล้วก็มีเมนูอื่นๆด้วยนะคะท่านผู้ชมมีทั้งของหวาน
ก็
มีที่เป็นโนริเป็นสาหร่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับยำสาหร่ายใช่ใช่ครับก็อย่างเช่นถ้าเกิด
original sweet
ลูกค้าอยากต้องการของหวานก็จะเป็น
ค่ะ
Nutella choco ตัวนี้ขายดีมากนะครับเราก็นำเข้า
ค่ะ โอ้ค่ะ
Nutella มานะครับ
เอานูเทลล่าจริงๆมาใช้โอ้ค่ะ
ใช่ใช่ครับอร่อยมากครับคือถ้าเป็นทางด้านยุโรปเนี่ยเขาจะนิยมมากนะครับ
ชอบมากชอบมากค่ะอันนี้เป็นแบบมีไข่ดาว
ใช่ครับ original ก็คือแบบที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเราเองเนี่ยเราก็เปิดมาเป็น
แฮมปูอัด ค่ะ ค่ะ
original นะครับแล้วแต่จะเป็นแฮมไส้กรอกไข่อะไรเงี้ยครับหรือว่าพริกเผา
ค่ะ เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเมนูอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
เนี่ยครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่40 บาทครับ
40 บาทเท่านั้นเองค่ะ
คุณแป้งครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่69 บาท
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าตัวนี้รูปร่างหน้าตาจริงๆแล้วเป็นยังไง
นะครับ โอ้เดี๋ยวทำสดๆให้ทานเลยครับ
นะค่ะ เร็วมากเลยค่ะยังร้อนๆอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะลองชิมนะคะท่านผู้ชม
รวดเร็ว
<laughs> ว่าอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวนะคะ แป้งกรอบมากแล้วบางด้วยอร่อยมาก
<laughs> ครับผม ใช่ครับบางกรอบแล้วก็
ค่ะ
ถ้าทานร้อนๆเนี่ยก็จะมีความสัมผัส
นี่นะคะท่านผู้ชมไส้ข้างในนี่เยิ้ม
ชีสยืดเลยนะฮะ
ชีสยืดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตแอบไปกินนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเรากลับไปนั่งคุยกันต่อนะคะ
ได้ครับ
ค่ะเราก็ไปเดินชมร้านมาแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นสาขา
สาขาโลตัสศรีนครินทร์
โลตัสศรีนครินทร์นะคะแล้วก็วันนี้เราก็นั่งคุยอยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ไหนคะที่สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆกับโลตัสศรีนครินทร์เนี่ยครับ
ค่ะ โอเคค่ะถ้าเกิดท่านผู้ประกอบการหรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจอยากซื้อแฟรนไชส์ก็มาติดต่อได้โดยตรงเลยที่สาขานี้เลยใช่ไหมคะสำนักงานใหญ่
ได้ครับ ครับผม ครับ
นะคะเมื่อกี้เราพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของ AEC เหมือนกันอยากให้คุณบุญประเสริฐฝากถึงผู้ประกอบการ SME ว่าในอนาคตนะคะที่จะทำการตลาดสู่ความเป็นสากลเราจะทำยังไงให้ ต่างชาติเขายอมรับแบรนด์ไทย
ที่ผมเกริ่นมาก่อนนะครับว่าเราต้องมีความเชื่อศรัทธาก่อน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ที่สำคัญคือความรู้ นะครับตอนที่
ค่ะ
N&B เนี่ยเราเริ่มทำใหม่ๆ จริงๆยอดขายเราประมาณสัก8ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
เราก็ไปเพิ่มเติมหาความรู้นะครับจนปีที่แล้วเนี่ย
อืมเรียกว่าสร้างโน้ตฮาวของตัวเองค่ะ
เราทะลุ100 ล้านบาทนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มหาความรู้ฮะเราหาความรู้ปุ๊บเราก็เชิญที่ปรึกษาเข้ามานะครับในการดูแลแฟรนไชส์ต่างประเทศเพราะนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
N&B เองคือเราจะขยายแฟรนไชส์เนี่ยไปต่างประเทศ
อืม
นะครับ ก็ต้องมีความรู้ก่อนครับ เราก็ต้องมาแต่งเนื้อแต่งตัวมาหาความรู้นะครับว่าเราควร
ค่ะ ค่ะ
วางแผนกันยังไง เพราะว่าการไปต่างประเทศเนี่ยมันดูเหมือนเท่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า N&B เนี่ยเรานโยบายก็คือเราเอาตังค์เราไม่เอาเท่เอาก็คือก่อนที่เราจะไปเนี่ยต้องมีความพร้อมมีความพร้อมนะฮะมีความพร้อม
เราต้องมีมาตรฐานอืมค่ะ
แล้วก็ การไปแฟรนไชส์เนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราจะต้องคัดเลือกนะครับลูกค้าแฟรนไชส์ซีเนี่ยที่เข้าใจในธุรกิจของเราเนี่ยเป็นอย่างดี
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องมีการตรวจติดตามนะครับ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาร่วมกับลูกค้าแฟรนไชส์ซีเนี่ยเป็นอย่างดี
ค่ะ
ระบบในการเซต นะครับในการเซตของแฟรนไชส์เองเนี่ยนะครับ ถ้าเราเซตผิด
ค่ะ
เรามีปัญหาได้
ค่ะ
นะครับ
นี่คือ N&B หรือว่า Natural Bee นั่นเองเห็นว่ามีน้ำผึ้งด้วยใช่ไหมคะ
เนชั่นแนลวีครับ ใช่ครับทุกผลิตภัณฑ์ของ N&B เนี่ยก็จะมีน้ำผึ้งเป็นองค์ประกอบนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมามานั่งพูดคุยกับคุณบุญประเสริฐกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของ AEC นะคะแล้วก็โอกาสของ N&B ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่ค่ะ
ครับ